อาหารไทยเป็นอาหารประจำชาติที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาตั้งแต่อดีต จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ หนึ่งในเรื่องราวของอาหารไทยที่ถูกบันทึกผ่านบทกวีคือ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 เพื่อให้บุคลากรนักศึกษา และผู้เข้าร่วมโครงการเกิดความรู้ความเข้าใจ ให้เห็นถึงประโยชน์และคุณค่าทางวัฒนธรรมของอาหารไทยผ่านบทกวี กองกิจการนักศึกษาจึงได้ร่วมกับภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดโครงการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประจำปี 2568 ในหัวข้อ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน สืบสานบทกวีสู่อาหารไทย เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ณ บริเวณโถงทางเดินชั้น 1 อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เริ่มด้วยการแสดงรำในชุด อศิรวาทราชสดุดีรัชกาลที่ 2 โดยคุณสุวพิษ สร้อยสุวรรณ นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการกองกิจการนักศึกษา จากนั้นว่าที่พันตรีโยธินไพรพนานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองกิจการนักศึกษากล่าวรายงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการ ต่อด้วยการเสวนาในหัวข้อ กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน สืบสานบทกวีสู่อาหารไทย เรื่องราวความเกี่ยวข้องของบทกวีสู่อาหารไทยโบราณ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ ลาภเจริญทรัพย์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในมุมมองของนักวิชาการที่เติบโตในจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีความผูกพันกับอาหารไทยโบราณในท้องถิ่น เมื่อต้องไปเรียนเมืองนอก วัฒนธรรมด้านอาหารที่พบเห็นจึงแตกต่างออกไป แต่เรื่องรสชาติและความประณีตก็ยังต้องยกให้อาหารไทยเป็นที่หนึ่ง อาจารย์ดร.ธรรมจักร พรหมพ้วย จากสาขาวิชานาฏกรรมไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและประเพณี ได้มาให้ความรู้เรื่องลักษณะคำประพันธ์ในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน บอกเล่าถึงความเชื่อมโยงของประวัติศาสตร์ ความเป็นอยู่ของผู้คนและวัฒนธรรมอาหารที่กล่าวถึงในบทกวีอันไพเราะนี้ รองศาสตราจารย์ภูชิตสว่างสุข จากภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ ที่เชี่ยวชาญการทำอาหารและค้นคว้ารวบรวมตำรับอาหารโบราณของไทยเอาไว้มากมาย ได้สะท้อนประโยชน์ของบทกวีนี้ว่าทำให้อาหารไทยโบราณถูกบันทึก และถ่ายทอดต่อให้จดจำง่ายด้วยกาพย์กลอนมาจนถึงปัจจุบัน และดำเนินการเสวนาโดยคุณสุภาวินีบัวบาน นักวิชาการศึกษาชำนาญการสำนักเทคโนโลยีการศึกษา โอกาสนี้รักษาราชการแทนอธิการบดี ได้นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย เยี่ยมชมการสาธิตการทำอาหารไทยโบราณ ที่มาจากกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานอาทิ ข้าวบุรี แกงมัสมั่น ยำใหญ่โบราณ ขนมจีนแกงขม ช่อม่วง สริม เกสรลำเจียก มัสกอต ถือเป็นอาหารไทยโบราณที่ปรุงอย่างพิถีพิถัน สะท้อนถึงภูมิปัญญาไทย และฝีมืออันประณีตของนักศึกษาภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มีบุคลากรนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง และผู้สนใจภายนอกเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 คน